ฮอเจี๊ยะChannel มาแล้วจ้า จะพาเพื่อนๆไปไหน มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ครัวเชวานะคะ ณ บ้านโป่งค่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่านี่คือร้านใหม่ ซึ่งก็ร้านใหม่จริงๆค่ะ อาจจะงงนิดนึงนะคะ เพราะ Google Map ของที่นี่เนี่ยยังแฝงไม่ถูก แต่ว่าเราได้ช่วยเจ้าของร้านแก้ไข location ให้เรียบร้อยแล้ว บนเพจ Facebook นะคะ ก็มาที่นี่บ้านโป่ง หลายคนอาจจะรู้สึกเป็นร้านใหม่ ร้านใหม่ค่ะ แต่ว่าเชฟเดิมนะคะ เป็นเชฟ ท่านเดิมนะคะดำเริงนะคะ ย้ายมาจากครัวงิ้วรายค่ะ ที่นครปฐมเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะทานอะไรกัน
อันนี้นะคะก็ยังคงมีความแบบโชว์ certificate ที่ทางเชฟของที่นี่นะคะทำ
เราก็เพิ่งรู้มาว่าจริงๆแล้วเนี่ยครัวงิ้วรายที่เราไปกินกันมา ก็ไม่ใช่ร้านแรกของทางร้านนะคะ ร้านแรกสุดจริงๆเลยเนี่ยเขาเปิดที่กาญจนบุรีค่ะ เป็นชื่อครัวเคียงสวนนะคะเขาเปิดมาตั้งแต่ปี 2560 แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ครัวงิ้วรายค่ะ แล้วก็อยู่ได้ประมาณ 2 ปี เขาเพิ่งมาเปิดที่นี่ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเองค่ะ
แค่ ประมาณ2 เดือนเองค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปดูกันนะคะ ร้านลึกลับมาก หลงไปมันหลายรอบมาก
แต่บรรยากาศก็จะค่อนข้างบ้านๆนิดนึงแต่ก็น่ารักดีค่ะ
ใช่ มีความแบบนะคะ ลึกลับแต่ก็เป็นร้านที่ ดูอบอุ่นนะคะ homey homey นะ เดี๋ยวเราพาไปดูวิวกันก่อนเนาะ มีเราโต๊ะเดียวเลย
นี่ค่ะบรรยากาศ
นี่ค่ะ ก็จะติด
ก็ไม่ร้อนค่ะ ถ้ามาตอนกลางวัน่ก็อาจจะมานิดนึงนะข้างใน
นี
แต่ว่าถ้าเป็นตอนเย็นก็จะ
ค่ะ
สงบ
วิวก็จะเป็นแบบติดกับน้ำแม่น้ำอะไรนะพี่จู
แม่น้ำ
อะไรนะ อยากให้รู้ อยากให้คนบ้านโป่งมาแนะนำหน่อยอ่ะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แม่น้ำอะไรนะแม่น้ำอะไรนะ
ชงมาซะขนาดนี้ก็คือ
ใครรู้บ้าง
กูก็ไม่ทันจริง
<laughs> อยากให้มาบอกกันด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศอาหารต่อค่ะ เอาเลย
เมนูแรกนะคะที่เราจะมาลองชิมกันคือหมูป่าผัดเผ็ดค่ะ
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นอาหารที่เขาน่าจะทำได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ
ให้แม่ชิมเลย
มา ชิมนะคะ
อืม อืม
เด็ดมาก
มีความเป็นแบบผัดชาวบ้านกลิ่นแบบ พริกไทยอ่อนขึ้นมาเลย กับกระชาย
อืม อันนี้อะไรคะหม่าม้าหม่าม้าสั่ง
อันนี้เขาเรียกว่า อ่า ปลาเสวย
ปลาสวายไม่เสวย
ปลาสวาย
อันนี้เล่นมุก
ชูชีชูชีปลาสวาย
อ่าโอเค
น่าทานอ่ะแม่ชิมค่ะแม่
ชิม ไม่จุ๊บชิมเลย
รสชาติ
ดูว่า
ก็จะแบบ
พ่อถึงไหม
อันนี้นะคะ
ถึง
ก็จะเป็น
ของถึงไหมอ่ะ
จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวมาชิมเนื้อดูนะคะ
มาชิม แต่ว่ากะทิแบบข้นๆมีการตีแตก
กะทิข้นมากค่ะ อันนี้น่าจะเป็น
ไม่หนูไม่กินเหรอ
รสชาติแบบคนเมือง
เนี่ย
รสชาติแบบคนเมืองนิดนึง
นครชัยศรีนะคะ ชื่อเดิมนะคะแต่จำไม่ได้แล้วว่ากินกับส้มโอยำส้มโอแล้วก็แกงโฮกนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่ปลานะคะกรอบนะคะ มีความกรอบนะคะ นี่ได้ยินเสียงกรอบไหมคะ เราก็ชิมกับอันนี้นะคะยำนะคะ
ยำส้มโอค่ะ
ยำส้มโอนะคะ คำเดียวค่ะ
เผ็ดใช่ไหมอ๋อง
อร่อย เยี่ยม ดีมากค่ะ
ค่ะ อ่ะพ่อชิมนี่ดีกว่าพ่อชิมแกงฮกคือไหม
อร่อยดี
อันนี้นะคะก็เป็นกะหล่ำปีน้ำปลานะคะเดี๋ยวดูนะคะว่าจะรสชาติเห็นธรรมตาอย่างนี้เดี๋ยวให้ชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยไหมป๊ากะหล่ำปีน้ำปลา
อร่อย
อร่อย
ชิมดูสิ
ชิมดู <laughs> ชอบชอบชอบรีวิว อร่อยก็ชิมดูเด็อันนี้ทำถูกค่ะอันนี้กุ้งก็เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ
อธิบายได้มาก
แปลกดี
อันนี้อร่อย
คือไอ้เขาราดน้ำปลาเขาเนี่ยมันไม่น้ำปลาอย่างเดียวมันมีผสมอะไรด้วย
กุ้งแห้ง
อืม
เนาะ
น่าจะมีน้ำตาลมีอะไรอะไรสักอย่าง
มันต้องมีอยู่แล้ว
เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกัน พี่พูดเลย
ไม่เอา
อ๋อโอเคค่ะงั้นก็ขอสรุปนะคะว่าร้านอาหารวันนี้นะคะหลังจากที่กินไปทั้งหมด6อย่างนะคะแถมเรายังมี กลับบ้านไปเป็นน้ำพริกนะคะที่ทำมาจากผักตบชวาด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปชิมกันนะคะซึ่งก็ให้ความอร่อยนะคะก็ยังคงเดิมนะคะให้ 9.5 เลยค่ะแต่ไอ้ 0.5 เนี่ยเพราะว่าเราหลงทางไป หลายเข้าป่าไปกว่าจะมาถึงที่นี่บ้านโป่งราชบุรีคือเผอิญมันตั้งอยู่ริมแม่น้ำซึ่งเราหาทางไม่เจอจริงๆแต่ก็โดยรวมอร่อยพี่อ๋องว่าไงบ้าง
อร่อยดี
อร่อยดีให้กี่ดาว
ให้ไป9
9เลยให้9ดาวโอเคงั้นเดี๋ยวติดตามชม คลิปของฮอเจี๊ยะChannel ได้อีกครั้งนะคะในคลิปต่อไปอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วย